สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมกรณ์นะครับ SuperSupp Gadget ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสัญญาณกันขโมยนะครับ โทรศัพท์มือถือครับแท่นวางตัวนี้นะครับ เอาไว้โชว์ในร้านโทรศัพท์มือถือนะครับ ยี่ห้อ Buzz Alarm นะครับ โมเดล BZ-103 ครับผม ตัวนี้นะครับด้วยดีไซน์ที่เก๋ไก๋แปลกตานะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่อาจจะค่อนข้างเบื่อกับโมเดลที่เป็นแท่งเป็นก้านขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้ยังคงอยู่ในซีรีส์ของ Standalone นะครับ คือ 1 ตัววางได้ 1 เครื่องนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเตี้ยนะฮะ ความสูงไม่เกิน 8 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถวางฮะรองรับระดับสายตา วางได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็แนวนอนนะฮะ รองรับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นเลยนะครับ หรือแม้จะเป็นแท็บเล็ตที่ตัวไม่ใหญ่มากก็สามารถวางได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถดึงออกมาเล่นได้เลยครับ ดึงออกไปได้นะครับ ยืดได้ครับ ก็เช่นเคยครับ ก็จะมี เทปกาวแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ท่านลอกเทปกาวออกนะครับ แล้วก็ติดลงไปตำแหน่งที่ท่านต้องการนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันครับ ก็คือลอกตรงนี้ออก และจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือ เซ็นเซอร์ตัวเล็กครับที่เอาไว้ติดหน้าโทรศัพท์นะครับสำหรับรุ่นโทรศัพท์ที่มีฝาหลังนะฮะ ก็ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีสายชาร์จนะครับ เอาไว้ชาร์จไฟให้กับโทรศัพท์มือถือของท่านได้ โดยไม่ต้องเสียบที่ชาร์จแบตนะฮะก็คือเส้นเดียวเนี่ยชาร์จไฟให้ด้วย ก็ลูกค้าก็จะสามารถเล่นได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ ลื่นไหล ครับผมวิธีติดตั้งก็เหมือนเดิมครับ ก็โทรศัพท์มาติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็เจ้าเซ็นเซอร์ตัวเล็กนี่ฮะติดเข้าไปด้านหน้าครับ แบบนี้ครับ ไฟแดงก็จะติดนะครับ และเมื่อโดนงัดแงะนะครับ โดนตัดสายไม่ว่าจะเป็นสายเส้นไหนก็ตามนะครับ สัญญาณก็จะเตือนครับ จะร้องดังผมจะลองแกะตรงนี้ออกให้ดูนะฮะพอแกะออกปุ๊บเนี่ยจะดังทันทีครับ ดังปุ๊บนะครับ เราก็ กดรีโมทครับให้ดับนะครับ กดรีโมทเท่านี้เองครับ ดับปุ๊บติดตั้งเครื่องกลับไปเสร็จเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำงานต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ